สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนนะครับพูดคุยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวงการ k-pop นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวประเด็นไหนถ้ามีเรื่องที่น่าสนใจนะครับเราก็จะหยิบยกประเด็นนั้นมาพูดคุยมาเล่าให้ทุกคนฟังผ่านช่อง OMK Podcast นะครับและเรื่องที่เราจะนำมาชวนทุกคนพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับรายการ Girls Planet 999 นะครับซึ่งรายการนี้เนี่ยก็ได้จบลงไปแล้วนะครับในตอนนี้แล้วก็สมาชิกแล้วก็วงที่จะได้เดบิวต์จากรายการเนี่ยก็กำลังรอปักวันที่จะเดบิวต์จากทางค่าย Official อยู่นะครับนอกจากนั้นเนี่ยสมาชิกผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆนะครับที่ตกรอบไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กจากฝั่งจีนหรือว่าฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มมีการที่จะขยับขยายตัวเองนะครับไม่ว่าบางคนเนี่ยก็ยังอยู่ที่เกาหลีต่อแต่ว่าก็มีบางส่วนนะครับที่เริ่มเดินทางกลับบ้านของตัวเองแล้วนะครับและหนึ่งในนั้นนะครับที่ได้มีการเดินทางกลับบ้านนั่นก็คือยูรินะนะครับผู้เข้าแข่งขันจาก J Group หรือว่าจากญี่ปุ่นนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยยูรินะก็ได้เดินทางกลับไปยังประเทศญี่ปุ่นบ้านเกิดของตัวเองแล้วนะครับแฟนคลับรายการแล้วก็รวมถึงแฟนคลับของยูรินะหลายๆคนเนี่ยก็มีการตั้งคำถามขึ้นมานะครับว่าที่ยูรินะเดินทางกลับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเพราะว่าจะกลับบ้านเฉยๆไปพักผ่อนหรือว่าจะไม่กลับมาที่เกาหลีแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจากที่ได้ติดตามยูรินะผ่านรายการ Girls Planet 999 นะครับก็รู้สึกว่าอยากให้ยูรินะนะครับได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเพราะว่าด้วยความสามารถแล้วก็หน้าตาของยูรินะเนี่ยสามารถที่จะเดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจาก k-pop ได้ สบายๆเลยนะครับและหลายๆคนเนี่ยก็มีการตั้งคำถามกันนะครับว่าหรือว่ายูรินะเนี่ยแค่จะกลับบ้านไปพักผ่อนไปจัดการปัญหาเคลียร์ปัญหาต่างๆที่ทางญี่ปุ่นบ้านเกิดของตัวเองนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับมาที่ประเทศเกาหลีเพื่อที่จะเตรียมตัวเดบิวต์หรือว่าหาค่ายเพื่อฝึกอีกทีหนึ่งนะครับแฟนคลับเนี่ยก็อยากให้ยูรินะนะครับได้มีค่ายทางเกาหลีเนี่ยเข้าไปทาบทามเพื่อที่จะมาเตรียมตัวเป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ๆที่จะเดบิวต์นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกระแสของยูรินะรวมไปถึงฐานแฟนคลับที่ได้จากในรายการ Girls Planet 999 เนี่ยถือได้ว่าเป็นฐานแฟนคลับที่เยอะแล้วก็แน่นหนามากๆนะครับคนรักยูรินะเนี่ยเยอะมากๆคนชอบยูรินะคนเชียร์ยูรินะเยอะมากๆจริงๆนะครับถ้าสมมุติว่า ยูรินะเนี่ยได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปใน k-pop หรือว่าในเกาหลีนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องมีคนสนใจเรามากๆแน่นอนนะครับ และเราก็หวังว่ายูรินะนะครับจะได้มาเดบิวต์เป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปในเกาหลีเช่นกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนคลับของยูรินะเนี่ยก็รอติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับยูรินะได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไอ จี หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของยูรินะนะครับ แล้วก็ถ้ามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับยูรินะอัปเดตขึ้นมาเนี่ย เราจะนำมาพูดนำมาเล่าให้ทุกคนฟังมาอัปเดตกับทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ยูรินะกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง OMK Podcast ของเราด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะกลับมาพูดคุยเรื่องอะไรอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ